น้องโปรดครับเวลาเลิกเรียนชอบกินอะไรที่สุด
คอนด็อก
พี่ปื้มครับชอบอะไรที่สุดคอร์นด็อก
คอนด็อก คอนด็อก
แม่ชอบกินอะไรที่สุด
ไก่ทอด
อ้าวแหวกแนวซะอีกแล้วเนี่ย
เร็วที่เหม็น
เพื่อนๆรู้จักคอร์นด็อกไหมครับคอร์นด็อกก็คืออ่ามีอะไรนะพี่ปื้มเขา
ไส้กบ
จะมีไส้กรอกหรือ ปูอัดอะไรประมาณนั้นใช่ป่ะอ่า
ปูอัด
วันนี้เราจะตามใจเด็กๆหนึ่งวันในการทำคอร์นด็อกกันดีกว่าทุกคนพร้อมยังไปเลย
ไป
คอร์นด็อกไส้ในก็คือไส้กรอกนะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นปูอัดตามใจชอบเราก็ได้นะหรือว่าจะเป็นลูกชิ้นสิ่งที่ทุกคนชอบกินก็ได้นะเอ
ใช่ ใช่ นั่นแหละลูก
ใช่ครับเสียบตรงๆไปเลย
น้องโปรดมาเสียบแล้ว
อ้าว
เวลาเสียบนี่ทำอย่างนี้ลูกจับตรงกลางนี้ลูกนี่จับอย่างนี้นะจับเหมือนแม่แล้วก็
<laughs> ตัดปลายไม้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะ
เสียบอ่า อ่าน้องโปรดเสียบไหม
อ่า ล้างมือเสร็จเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาว่า อ่าล้างมือเสร็จน้องโปรดเสียบเลย
อุ้ยสามอันอย่างรวดเร็วเลยอะทุกคน
โอ้พี่ปื้มเสียบเร็วอ่ะ ปูอัดเนี่ยแม่จะบอก
ปูอัดก็ได้นะปูอัดนี่ของอร่อยเลยนะ
นี่ปูอัดเราจะเสียบลงเบาๆเพราะว่า
เขาจะแตกใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวแตกนี่เสร็จแล้ว
น้องโปรดก็เชียร์แบบนั้น
พี่จอดพี่เพิ่มทำ
ทำไมน้องโปรดเบี้ยวอยู่ตลอดเลย
พ่อพี่เพิ่มทำผิดทาง
น้องโปรดจับอย่างนี้ลูก
พ่อพี่เพิ่มทำผิดทาง
จับอย่างนี้นะ
ฮะเสียบไม้ไปทางไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะน้องโปรดลองทำอีกทีหนึ่งสิ
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะลองทำอีกทีหนึ่งอ่ะ
ทุกคนเวลาเสียบอย่าลืมลอกพลาสติกออกด้วยนะบางยี่ห้อเขาจะมีพลาสติกหุ้มอยู่ด้วยนะเดี๋ยวทอดไปทางพลาสติกเลยนะนี่ไงอยู่ที่น้องโปรดนี่ไงต้องลอกนี้ออกก่อนลอกเปลือกเขาออกก่อนนะใช่
ยังหมดเลย
นี
เนี่ยแต่แบบผู้อัดอ่ะ
่โอเค
มันจะเป็นแบบมี
มี
ถุง
มีถุงก็มีมีไม่มีถุงก็มีแล้วแต่นะครับ
นี่แป้งนี้คือแม่เตรียมไว้แล้ว
แป้งนี้ก็จะมีส่วนผสมหาทางอินเทอร์เน็ตเลยนะครับจะเป็นแป้งอะไรนะ
แป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดแล้วก็ผงฟูน้ำตาล
ผงฟู
คนผสมผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะมี item ลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แบบเวลากินแล้วกรอบๆเขาเรียกว่า ขนมปังเกล็ดขนมปังกรอบเกล็ดขนมปัง อ้าว
นี่ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำมันนะ
นี่ เตรียมน้ำมันไว้เลยเหรอว้าวขั้นตอนนี้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะนี่ขั้นตอนนี้ก็ระหว่างรอกระทะร้อนเรามาชุบคอร์นด็อกกันดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คลุกไปเลยครับขั้นตอนนี้เราจะต้องคลุกมือเราล้างแล้วเราคลุกได้เลยครับ
น้องโปรดมาทางนี้ อ่า
โอเคแล้วก็ ไปกิ้งเกล็ดขนมปังได้เลยทุกคน
กรีน
โรยโรย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ่งชอบเยอะยิ่งโรยเยอะกรอบๆเยอะ
อ่ะชุบเสร็จนะเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะทุกค่
นี คลุกไปแล
นเราก็มาจัดความส้วยงาม
ว อ่าน้องโปรดคลุกเลยอ่า ขั้นตอนนี้ทุกอย่างต้องล้างมือนะครับทุกคน
จุ่มลงไปเลยโอเค
อืมอ่าน้องโปรดคลุกเกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังน่ากินมากอะทุกคน นี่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  กว่าจะทำสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เรากินข้างโรงเรียนทุกๆวันนะครับทุกคน
ขอใส่อันนี้ได้ไหมอ่ะ
นี่ ได้ได้เอาเอาน้องโปรดหลุดแล้วเสียบเข้าไปนิดนึง เบาๆพี่เพิ่มคุกหน่อยๆคุกหน่อยๆพอ
เฮ้ย
อ่าสองไม้สองมือเลยครับ
มาคลุกอันนี้อ่ะคลุกเสร็จเอามาใส่นี่ไว้ก่อน
อ่าคลุกเสร็จเลยใส่นี้ได้เลยครับโอ้โหอันนี้สวยมาก
โอเคนั่นแหละอ่ะน่ะเก่งมากอ่ะอ่าเก่งมากลูก
นี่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 
ใส่เกล็ดขนมปังด้วยนะ
โอ้โหพี่ปลื้มขยำเลย <laughs> สนุกไหมครับสนุกไหมครับนี่นะครับสามารถเป็นอาชีพเราตอนโตได้เลยนะครับเราไม่ต้องกลัวอดเลยนะครับ
สนุก นี่ว่าจะเป็นคนทำอาหาร
ใช่ถ้าเราชอบโตไปเราชอบทำอาหาร
มาดู
อ่ะไม่เป็นไรครับน้องโปรดทำต่อได้เลยไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างน้องโปรดนั่งอย่าขยำแบบนั้นสิ
เป็นไร อ่าพี่ปื้มลองใส่กระทะไหมลูก
<laughs> นี่ รุ่นหนาพิเศษรุ่นหนาพิเศษ
พี่ปื้มนะพี่ปื้มอยากลองใส่กระทะ
อ่าพี่ปื้มมาเลย อ่าแม่จับด้วยอ่าวาง
อ้าวขั้นตอนนี้อยู่ในการดูแลม่วงพี่ปื้มอย่าปล่อยอย่าอย่าปล่อยกระแทกแรงนะ
วางเบาๆครับ เดี๋ยวน้องโปรดอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้น้องโปรดปล่อยด้วย
นี่ของน้องโปรดคลุกมาเองเลยนี่นี่โอ้โหรุ่นหนาพิเศษเลยตัวนี้
โอ้โห
นี
อ่าไปค่ลุกต่อไปคลุกต่อเดี๋ยวแม่จะใส่ให้นะ
นี่เขาก็จะเดือดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็
จุ๋ม
รอเขาสุกหน่อยนะเขี่ยให้ลงน้ำมันหน่อยนะ นี่เดี๋ยวก็ได้กินเหมือนข้างโรงเรียนแล้ว
นี่มาดูน้องโปรดทำสิน้องโปรดขยันมากเลย
โอ้น้องโปรดชอบอ่ะ
แค่น้ำปวดชอบ
อะไรเละๆเนี่ยเด็กๆชอบที่สุดในโลกเลย
พอก่อนพอก่อน
อ่า ไม่ใช่หนูไปทำให้เสร็จเลยมาวางไว้ลูก
หมดแล้ว
น้องโปรดเขาทำให้มันกรอบไม่ใช่ทำให้มันขยำ
ให้ทำให้มันไม่ได้ให้ทำ
<laughs> ไม่ได้ทำให้เขาเละตุ้มเป๊ะ
ให้เละ
ไม่เป็นไรนะทำ
อุ้ยพ่อ
แต่ก็น่าจะกรอบเหมือนเดิมเหรอ
มีอันนึงหลุด
โอเคครับเสียบได้เลย
เสียบได้ไหม
โอ้ปูอัด
ปูอัดน่าจะหลุด
หลุดค่อนข้างง่ายนะครับ
พ่อหนูอยากทำแบบเหมือนเหมือนบรอกโคลี่ได้ไหม ไม่ได้ พี่คอมคำเหมือนบรอกโค
เอาเอา
นี่ครับ
ลี่
ไหนดูมือน้องโปรดหน่อยครับตอนนี้เป็นยังไงโอ้โห อย่าเผลอเอามือตัวเองลงไปทอดนะเพราะว่ามือเคลือบไปด้วยขนมปังเกล็ดขนมปังไปแล้ว
โอ้ย กรอบกรอบเลย
รับรองกรอบเลยนะ
เด็กๆได้สนุกเลยวันนี้อย่าเพิ่งใส่ลูกกระทะเต็มครับ
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
เอาไว้กระทะ
นี่นะครับโอ้โหตอนนี้ เริ่มจะสวยงามแล้วนะเขาให้คลุกธรรมดาไม่ได้ขยำกันทุกคน <laughs> เราสามารถปั้นกลมๆนี้ก็ไปทอดต่อได้นะ
เฮ้ยได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่พ่อ
ใช่ อ่าพ่อเคยเห็นเขาทำอยู่นะ อ่าเป็นก้อนกลมๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าอ่ะขยำเป็นกลมๆไว้โอเคได้เดี๋ยวเราไปทอดกินกันด้วยครับ
แม่
จิ้มซอสรับรองอร่อยแน่นอนอุ้ยน้องโปรดทำเป็นรูปปลาเลยเหรอ
ใช่
โอเค
มาดูรูปปลา
เดี๋ยวจะ ทำเป็นรูปปลาไว้เลยนะน้องโปรดนะ
พ่อปูอัดสุกแล้วนะ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วคอร์นด็อกล็อตแรกขึ้นแล้วนี่
ถึงแป้งจะน้อยแต่ว่าน่ากินนะ
ปูอัด อุ้ยแต่น่ากินนะ
เหมือนแบบนี้เลยอ่ะเหมือนเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
เพราะว่าไม่หนาเกินไป เหมือนเป็ดเลยเหรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเคลียร์นี้ก่อน
เดี๋ยวอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับเดี๋ยวเอาล็อตนี้ขึ้นให้หมดก่อน
เคลียร์นี้ก่อนครับ
อ่ะพี่ปื้มไปเตรียมไว้เลยเดี๋ยวเตรียมมามาลงกระทะนะ
เตรียมไว้เตรียมไว้ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เอาขึ้นหมดเลย
โอ้โหเหลืองกรอบ
อืมน่ากินนะของเด็กๆทำนะ เดี๋ยวเอานี้ก่อน
นี่โอเค
อ่า
ล็อตใหม่ลง
โอ้
น้ำปอดเอาก้อนๆมันลงได้เลย อย่าอย่าปล่อยแรงนะครับอ่า
ปล่อยเบาๆลูกโอเค
โอเค
ลงลงแบบเบาๆ
ลงเบาๆใช่น้ำมันจะไม่กระเด็นนะ
เออเออ
โอ้พี่ปื้มเหมือนพ่อค้ามากเลยปลอดภัยลูก
นี่อ่าปลอดภัยปลอดภัยนะ น้ำโปรดค่อยๆหย่อนไม่ไม่โยนไม่โยนไม่โยน
ค่อยๆหย่อนโอเค
โอเค พี่ปื้มจัดระเบียบไปแล้วนะครับแก้วละกี่บาทดีครับถ้าเราจะไปขายถ้าเราจะไปขายข้างเรียนเรา
แก้ว ถ้าถ้าถ้าหนึ่งอันสิบบาท
สิบบาท
จริงเหรอ
ถ้าถ้าถ้าสองอันยี่สิบ
โอ้โหอย่างนี้เราก็ถ้าเราไปขายได้นี่เราได้หลายบาทนะเนี่ย
สามารถเราไปกิน
นี่เป็นอาชีพภายในอนาคตเราได้เลยนะ
ถ้าเราถ้ากินน้ำอันนี้ได้นะพ่อที่โรงเรียนหนูมีรักเก็ตด้วยนะ
มีนักเก็ตด้วยอ๋อ
เอาซอสมะเขือเทศไหมครับ
นี่ พี่ปื้มเขาเรียกอะไรครับผงดิปเหรอเฮ้ยไม่ใช่
ซอสดิบ
ซอสดิปนี
อ่าพอ่แล้ว
พอพอพอ
หรือว่ามะเขือเทศก็ได้ครับ
ขอค่ะ
อ่าพี่ปื้มพี่ปื้มเอามะเขือเทศด้วยไหม
ขั้นตอนการชิมแล้วครับ
ขอหน่อยหนูแก้วนี้หนูค่ะ
อ่าเดี๋ยว
แก้วนี้มะเขือเทศ
โอ้พี่ปื้มสามเลยเหรอ
โอ้โหพี่ปื้มกินสามแก้วเลยเหรอโอ้โห
พี่ปื้ม
ปีไม่ได้อ่ะ
นี่นะครับคนขายยิ้มเลยอ่ะ
แม่เพื่อจะกินแก้วนี้แต่ไม่จะกินแก้วนี้
คนขายบอกเลยว่ายิ้มเลยอ่ะซื้อทีสามแก้วอ่ะ
โอเค อ่าเดี๋ยว เด็กชายโปรด
<laughs>
เด็กชายโปรดเอานี้ใช่ไหมครับเอาซอสดิบหรอนี
นี่ดู
่
น่ากินน่ะ
เหมือนเป็นไอติมเลยอ่ะ
อ่ะเด็ก เด็กแล้วเด็กชายโปรดเอาซอสมะเขือเทศด้วยไหม
เอาโน้ตจะใส่เอง
ใส่เอง
น้ำโปรดกินแล้วร้อนไหมเป่าหรือยัง
อ๋อพี่ปื้มเขาจะคีบใส่แก้วขายอีกต่างหาก
มันอุ่นเฉยๆนี่เหมือนอุ๊ย
โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจ
เหมือนไอ้นี่เลยใช่ไหมไอ้ไก่ป๊อป
ไม่ใช่ไม่ใช่ป๊อปเลย <laughs> พี่ปื้มจัดเรียงอย่างดีอ่ะ
ใช่ อาคีบเลยอ่ะ
ขอ
พี่ปื้ม
ไหนใครชอบแบบไหนจัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปื้มเรียงอยู่
แต่จริงๆไม่ใช่ไก่ป๊อป
ใช่ที่โรงเรียนเขาจะมีไก่ป๊อปแล้วก็เฟรนช์ฟรายใส่ในแก้ว
เฮ้ย
หลังจากทอดเสร็จต้องเป็นขั้นตอนการชิมจริงๆจังๆแล้วอันไหนก่อนเลย
อันนี้ก่อน
อ่าปูอัดก่อนเลย
ปูอาด
อร่อย
อร่อยร้อนอยู่เหรออุ่นๆนี่นะครับนี่มีซอสทั้งสองแบบเลยนะ อืม อร่อยมาก ซอสก็เข้ากันนี่ครับอาหารเด็กๆใครเคยกินบ้าง
เด็กๆต้องเคยกินทุกคนเลยแหละ
อืม
อ่า
โรงเรียนใครไม่มีบ้างยกมือหน่อยเร็วมีไหมไม่มีหรอก
หรือว่าใครอยากทำกินเองเหมือนพี่ปื้มก็ให้คุณพ่อคุณแม่พาทำนะจะได้สนุกแบบนี้ไง
นี่ครับอืม
โอ้โห สีน่ากินมาก
ยก
แม่กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
ยกมือให้เลย
ยกมือให้ยังไงเยี่ยมเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ
ไหน โอเค
เนื้อแป้งกับเกล็ดขนมปังที่เด็กๆชุบนะครับ อืม จิ้มซอสนะครับทุกคนอืม เปล่าๆก็อร่อยแล้วหวานๆนี่จิ้มซอสเลยนะ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยนะทุกคน
อร่อยไม่ชอบทาน
อืม ทอดเองทำเองกรอบมากๆด้วย
กรอบหอมอร่อยสะอาด
ใช่ ได้ยินเสียงไหมเสียงกรอบ
<laughs> เนี่ยพี่ปื้มเคี้ยวอยู่นู่นแม่ได้ยิน
อืม ปะเคี้ยวใส่กล้องให้เพื่อนๆฟังเลย
มามาสิมาสิ
กรอบมากกรอบมาก โอเคนะครับวันนี้เราก็ประมาณนี้เนาะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆที่อยู่ข้างโรงเรียนทุกคนกินทุกวันเลยเดี๋ยวพี่ปื้มขอตัวลาไปกินก่อนนะยังกินไม่อิ่มเลยใช่ไหม
ฟอง
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ